น้ำอะไรดูก่อนเลยครับพี่
นมสดโกโก้ครับ
ครับ เล็กใหญ่พี่
เล็ก
มุก
ครับ ไว้จ่ายค่าล้างรถเลย สิบบาท
กินอะไรสิบบาทวะ
เอาเปลี่ยนพี่ไม่เอาแล้วสิบบาทอะ
ไม่ทันแล้วถ่ายเขาเตยแล้วเขาไม่ทันแล้ว
ให้ลูกพี่ไป
เก็บตังค์ที่เสีย เสียเดี๋ยว
ก็
เอาออกยี่สิบเอาโกโก้นมสด
ครับ โกโก้นมสด
ไอ้ดินนะแม่ดินตั้งงานนะ
เขาบอกไม่เอา ไม่แล้ว ไข่มุก
มุกจะใส่อีกเยอะเยอะแล้วอ่ะ
ไม่ขอเป็นล่อยี่สิบแล้ว
ยี่สิบผมก็เพิ่มตังค์ได้อ่ะไว้กูสิบบาทเอ้า อ่ะไอ้เบี้ยวอีก
อะไรชานมใส่มุก
อ้าวอันนี้ อ้าวอันนี้ของกู
อ่าเห็นไหม
อ่า
ชานมไม่ใส่
แล้วก็ ชานมไม่มุก
ไม่ใส่แก้วไม่ใส่มุกไม่ใส่น้ำแข็ง
ไม่เอา ไม่กินเลย
แก้วเล็กฮะ
แก้วเอาแก้วเล็กแก้วใหญ่ แล้วตัวช่วยอ่ะ
เบื่อเขาไม่กินแล้ว
อ่านันชาเย็นสอง ไอ้ดินเอาอะไรวะเนี่ย
ไอ้ดีเอาจากกูนะ
หมดแล้วเติมได้ปะเนี่ย
อ่าชาเย็นไม่มุกอีกอันหนึ่งเนาะครับ
พี่ อร่อยดีหมดแล้วเติมได้ปะเนี่ย
ได้สิบบาท
ต้องต้องต้องชมก่อน <laughs> หลอกเขาเต็ม
เฮ้ยมึง
อ้าวเติมแก้วเดียวไม่ได้ไงพี่
มึงรู้ไหมเนี่ยมึงออกไลฟ์สดเขาอยู่เนี่ย
เย้สวัสดีครับวันนี้กินฟรี
แอบดูอยู่เลยอ่ะ แอบดูใน TikTok อ่ะ โอ้กองส่งไปถึงนู่นมั้ยเนี่ย ถ้าส่งไปถึงนู่นนะงานเข้านะกลับไปบ้านนะ
ไม่ถึงแต่ว่าผมจะส่องไป
ตาย
<laughs> อันนี้เอาเก็บไปดูเอง
เก็บเองเอง
แล้วก็เอาแบบนี้แก้ว
ครับพี่
อะไรโกโก้
ไลฟ์สดเหรอพี่
ครับ ไอ้ปกติผมจะไลฟ์สดแต่ว่านี้ผมถ่ายวิดีโอครับ ใช่
เดี๋ยวก็เอาไปลง TikTok
ใช่เดี๋ยวไปตัดลงครับ แล้วก็
บอกถามเมียที่บอกหาคนหาจะหาคนเก็บตังค์สักคนนะมันเอาไหมมา
จะหาคนไปช่วยใช้
มันจะใช้อะเล็กนะพี่ของพี่อะ เล็กใหญ่
ดินใส่มุกว่ะ
เล็ก
แต่แต่เล็ก
เล็ก
เล็กมุกนะ โกโกโก้นมนะพี่
ไอ้ฟอง
บอกให้เอาใบกระท่อมต้มมาขาย
มันไปก็เลยจะไม่ต้องล้างเข้าเป็นไรก็
อันกระเจี๊ยบกินเป็นไงวะเนี่ยหวานไหม
ใกล้ๆให้มันกินไม่ได้ตรงนี้
เปรี้ยวอมหวานพี่
หวานปะ
เปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานพี่ชอบแบบไหน
ไม่ไหน ล้างไม่ไหน
นั่นเอาลองลอง
จะล้างมันก็ต้องล้างแล้วเข้ามา
ครับใส่มุกไหม
ยี่สิบ
เข้ามาล้างใช้แล้วค่อยล้าง
ไม่ใส่
ใส่มุกไม่ใส่นะ
น้ำแข็งน้อยๆนะ
ได้พี่
น้ำแข็งครึ่งแก้ว
ได้ พี่เติมหวานไหมพี่ชอบหวานนะ
เติมหน่อยกันเลย
ครับ
อะไรก็เจี๊ยบไง
ใช่ครับ
เราอยากอ้าวไปไหนเลย
อะไรเนี่ย
กระเจี๊ยบมะม่วงห่าวพี่
เอาละ
สดชื่นดีครับ
ครบยังวะเนี่ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด
เท่าไหร่
แปดสิบบาทครับ
มันมี แก้วยี่สิบสองแก้วนะ
เนี่ย
กูจ่ายแล้วครับมึงแล้วเออยืดจิบแล้ว
เฟอร์แก้วเลยสิบห้าสิบสิบสิบแปดสิบก็แปดสิบอ่ะ ก็จ่าย
เอาตังค์เหลือปะ
ที่เหลือก็เก็บมาให้เขาเอง
เฟอร์แก้วเลย
เอากระเจี๊ยบแก้วเนื้อ
ใช่ปะคิดถูกป่ะพี่ถูกเนาะ
ไม่ใช่ไรพ่อเขาทวนอีกรอบ
<laughs> ของพี่
กระเจี๊ยบแก้ว
ครับเอาเล็กใหญ่พี่
แก้วใหญ่
พอตังค์มาแล้วเราไม่คุ้ม
ใส่หมูไหมครับ ใส่
ไม่ได้ใช้เงินเป็นปะ
ไปไปไป มันจะเติมไอ้เบคคิวไหม
โอเค พี่ไม่ช่วย
โอ้ยมาเป็นพวงเลย เออก็ไม่ต้อง
หมดหรอ ไอ้หมดแล้วกินให้หมด
แล้วแต่ไม่เติมน้ำไปหมดอ่ะ
ครับขอบคุณครับ ก็
เฟอร์แก้ว
ใส่ไข่หมูไหมครับไม่ใส่
สั่งมาก่อนไหมเนี่ย สั่งเลย
ชาไทยแก้วใหญ่แก้วหนึ่งครับ
ครับ ขอบคุณครับใส่ไข่แก้วใหญ่ใส่หมูป่ะพี่
ไม่ใส่ น้ำแข็งไม่ต้องเยอะ บ้าแ
ได้อันนี้ยังทันน้ำแข็งน้อย ขอบคุณครับ
ชาเย็นสองแก้วแก้วสิบ
ครับพี่ ใส่มุกนะพี่
ข้าม
ไอ้เหี้ยก็แต่เหี้ยชิบหายเอ้ย
ขอบคุณครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยแต่
เล็ก
เล็ก
ใส่มุกป่ะพี่ ไม่ใส่นมกาแฟ หวานนะพี่ ขอบคุณครับ
มุกนมสด
เหมือนเดิม
มุกนมสดครับพี่
มันจำมือไม่ได้
แกแข็งน้อย ขอบคุณครับ
นมสดแล้วก็ชาเขียว
ครับพี่ เขียวมุกนะพี่
ครับผม
ครับ
หลักหลักฐานนี่เนี่ย
ใช่ครับ
ฮะ
วันนี้ถ่ายวิดีโอครับผมจะไปตัดลง
อ๋อหลักฐาน
อ๋อ
ปกติจะไลฟ์สดนะ
อืม
อ๋อ
มีหลักฐาน
เวลาเวลาขายอะไรนะ
ถ้าถ่ายเราสดแล้วเวลาเอาไปตัดมันภาพมันจะเบลอร์
ใช่ พวก
อ๋อ
พวกปาดคอได้รู้ว่าใคร
ขายโอ้ค่าทิ้งเนี่ยเหรอ
โอ้โห
เอาโกโก้แก้วเนอะ
คน
ต่อจากแต่ทบเนี่ยโกโก้
คนสุด คนสุดท้าย
เด็กสั่งมา ใส่อะไรได้ลูกดำๆให้เนี่ย
<laughs>
ใช่ครับ
ใส่มุกมุก
ใส่มุกใส่มุกกัน เอากินจริงๆเขาสั่งจริงๆเขาแต่เราก็กินใส่มุก
นี่ผมก็เลยต้องเอาไปให้สองแก้วเด็กทั้งนั้นเลย
ครับผมขอบคุณครับโกโก้มุก
แต่ละวัน
อ่าอันนี้ก่อนวะเขาก่อน อ่า
ใครก็ได้เหมือนกันแหละใครก็ได้เหมือนกัน
อ่า อ่า อ่าอะไรนะ
เฮ้ยเก๋ เก๋เก็บให้น้องหน่อย
บอกไม่ต้องรีบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณครับพี่
รอคนจะหิวคนจะหิว
ใช่
เอาเข้าไป
เอาเลยพี่เอาเลยไม่เป็นไร
ไอเด็กนั่นแหละ
ครับสิบบาทครับผม
เอาเหรอคุณได้ยี่สิบเอาสิบบาทไง
ครับ <laughs> แต่แก้วแก้วใหญ่ใช่ไหม
เออ
ครับ
ไม่ได้กินวันไหนคล้ายๆมันขาดอะไรนะ
ครับใส่ไอ้ยาเสพติดไปแล้วครับ
เนาะผมว่าแล้วคนแก่ ใส่กัญชาอ่ะ
คนแก่คนแก่ติดหมดอะ
อืม ใส่กัญชา
โอ้ย เหนื่อยจริงๆชาสตรอเบอรี่หมดแล้วเหรอพี่นัท
ใช่ครับวิ่งยกไปเมื่อกี้
อ่า งั้นเอาชาเย็นก็ได้พี่
ครับ
แม่งตังเหรียญไปไหนหมดวะ
สิบเจ็ดสิบครับเข้าไปครับ
ครับผม ครับ
เอาเป็นชาเย็นเหรอครับ
ชาเย็นพี่นัท
ครับไม่มุกนะ
ชาเย็น เฮ้ย ไม่ได้ไปขายแถวบ้านหนูเลย
ไม่ได้ไปเลยมานี่แล้ว
หวยยังไม่หมดเลยพี่จะสบายเนี่ย
อืมมันจะหมดเวลาแล้วเนาะ
จ๋ามาหน้าโรงงานนี่แหละ มาไม่ทันอีกแล้วมั้ง
ทันเขาเพิ่งออกนะเห็นไหมล่ะ
ไม่รู้จะไปขายตรงไหนอะไม่เคยมาตอนพักเที่ยงเลยวะพี่
หน้าประตูนู้นน่ะ เดี๋ยวเขาก็นั่งกันแถวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็นั่งกันแถวเนี้ยเต็มเลย
หวยยังไม่ได้
อืมรอร้อยหน่อยหนู
เนี่ยติดไฟเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็นั่งเล่นกันแถวนี้แหละ หน้าหนูตังทอนขอบคุณครับ
กาแฟน้ำแข็ง
ครับ